สวัสดีเพื่อนๆพี่นะครับผมส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับ วันนี้ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ก็ออกซ้อมปั่นนะครับวันนี้ปั่นวันอาทิตย์พาเพลินนะครับ วันนี้ปั่นไปกมยี่สิบเก้านะครับ ไปเคียนซาแล้วก็เส้นถนนเซาเทิร์นนะครับ ตอนนี้เราปั่นถึงกมสิบแปดนะครับปั๊มปตทช้างนะครับ ระยะทางซ้อมปั่นวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับ นี่ครับขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ นำวันนี้ก็นำโดยพี่หนุ่มนะครับ เราปั่นช้าๆนะครับวันนี้ตั้งความเร็วไว้ที่สามสิบห้านะครับ ดูครับ ความเร็วสามสิบห้าครับ พี่หนุ่มอยู่ลำหน้าครับ เนี่ย มันอาจจะย้อนแสงนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังเรานะครับ มองไม่เห็นเลย <laughs> พระอาทิตย์อยู่ด้านหลังเราครับ ย้อนแสงครับ เห็นไหมครับ วันนี้เราก็มากันครบหมดแล้วช่างหมู ที เค บี ก็มานะ โดพังงาครับ เป้าเทอร์โบนะครับนัดสายเสมอนะครับ เบอร์ท่าข้ามนะครับ แล้วก็ฝรั่งมาด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีน้องฟุกนะครับ มีน้องอิ๋วนะครับ วันนี้ก็ ปั่นกันสบายๆครับเพราะว่าเราตั้งความเร็วแค่สามสิบห้านะครับ จะปั่นนี้ครับ นะครับ ผมไม่สามารถไปอยู่ด้านหน้าได้นะครับวันนี้ แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังแล้ว ถ้าไปด้านหน้านี่คือมองไม่เห็นอะไรเลย นะครับ เรื่อยๆครับปั่นเรื่อยๆสบายครับวันนี้ มีรถพี่พลปิดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่พลด้วยนะครับ พ่อน้องฟุกนะครับ ช่างหมูลำสุดท้ายเนาะ ไปเรื่อยๆครับวันนี้ไปเรื่อยๆ ความเร็ว สามสิบห้าครับตรงปกครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเขียนว่าล็อกความเร็วคือล็อกนะครับ วันนี้ล็อกความเร็วสามสิบห้าครับตรงปกนะครับ พอถ้าล็อกนี่คือตรงปกแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับดูครับปั่นช้าแบบนี้ครับ เสียดายนะครับผมไม่สามารถไปอยู่ด้านหน้าได้นะครับ เพราะว่าพระอาทิตย์มัน มันย้อนแสงนะครับมันย้อนแสง ไปอยู่ด้านหน้านี่มองไม่รู้นะครับแล้วก็ มองรถด้านหลังอันตรายด้วยนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์มันเข้าส่องเข้าตานะครับ เดี๋ยวตั้งแต่เข้ากมยี่สิบเก้าไปผมจะเป็นการบันทึกวิดีโอนะครับไม่สามารถถ่ายทอดสดได้นะครับ เพราะโซนนั้นสัญญาณไม่มีนะครับสัญญาณไม่มีนะครับผมเคยเช็คมาแล้วนะครับ ครับ ปั่นกันเรื่อยๆครับ ปั่นแบบนี้ถึงไหนถึงกันครับ วันนี้ก็มาทั้งหมดผมยังไม่ได้นับนะทั้งหมดกี่ลำนะครับ เมื่อกี้ Fisherman Friend แยกไปทางซ้ายนะครับทีม Fisherman Friend สี่คนแยกไปทางซ้ายนะครับก็มีน้ำแข็งโอเลี้ยง น้องเพียวน้องฟันนี่นะครับโค้ชเกียรติเป็นเป็นโค้ชนะครับพาไปซ้อมนะครับเพราะว่า น้องจะปั่นวันนี้ซ้อมปั่นวันนี้สองชั่วโมงครึ่งนะครับ ต้องไปทางนู้นนะครับ มาทางนี้ก็จะเป็น Fisherman Friend ก็เป็นพี่หนุ่มนะครับ พอน้องฟันนี่กับน้องเพียวเพิ่งมาเพิ่งมาสุราษฎร์นะครับยังซ้อมยังไม่ ยังเพิ่งพักครับเพิ่ง ก็เลยซ้อมแยกซ้อมอีกทางหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ กับ Fisherman Friend นะครับนะครับปั่นแถวเรียงหนึ่งครับ สวยงามเห็นไหมครับ ให้ดูครับ อันนี้ช่างหมูนะครับช่างหมู ที เค บี นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดติดตามช่อง Channel YouTube นะครับปั่นทุกที่ที่มีทางครับ สาระมีให้ดูทุกวันนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับ <laughs> ผมสรรหามาให้ดูทุกวันนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ยางรั่วไปแล้วนะครับยางรั่วนะครับ ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่งมอไซค์ผมมาครับ เนี่ยโดพังงาครับ นี่น้องอิ๋วกับ น้องเบิร์ดนะครับ นี่โดพังงานะครับสายฮานะครับ แล้วก็มีฝรั่งชื่ออะไรดูบูไนหรืออะไรนะครับ <laughs> นะครับ มาจากเกาะสมุยนะครับนี่ฝรั่งนะครับเสื้อสีขาวนะครับ เนี่ยเป้าเทอร์โบนะครับ น้องฟุกนะครับ นัดสายเสมอลำหน้านี่เป็นพี่หนุ่มนะครับฟิชเชอร์แมนเฟนนะครับ ผมต้องอยู่ด้านหลังนะครับอยู่หน้าอยู่หน้าไม่ได้นะครับ ย้อนแสงนะครับ ไปดูว่ามันย้อนแสงป่ะ ก็มาย้อนแล้วครับ พระอาทิตย์อยู่ด้านข้างครับตอนนี้ เนี่ยวันนี้มันเงียบผิดปกติแล้วเนี่ย มันเงียบผิดปกตินะปกติมันจะจะคึกคักแล้วมันเงียบนะ
ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับด้านล่างนี่ครับ
คืออะไรวะด้านล่าง
เอา
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวพี่ต้องคิดทางประธานนะตรงด้านล่างนี่นะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับ กดตะไคร้ ใส่หัวหอมด้วย
โดพังงานะครับ เนี่ยเราปั่นไปด้วยกันเงี้ยเรื่อยๆเพราะเดี๋ยวพอเข้ากมยี่สิบเก้าจะมีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ จะล่มตลอดทางนะครับจนถึงเคียนซาเลยนะครับ ในกมยี่สิบเก้านี่จะมีต้นไม้อย่างเดียวเลยล่มปั่นสบายครับ เนี่ยช่างหมู ที เค บี นะครับ ถ้าจะทำจักรยานก็ประกอบจักรยานก็ ติดต่อช่างหมูได้นะครับช่างหมู ที เค บี นะครับ ข้ามย้อนแสงแล้วนะครับตอนนี้พระอาทิตย์อยู่ด้านหลังครับ ปั่นเรื่อยๆครับ อันนี้น้องอิ๋วนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าจะลงเนินยาวนะครับข้างหน้าลงเนินยาวนะครับ ภาพย้อนแสงนิดนึงครับ ความเร็วสามสิบห้าครับตรงปกนะครับ ลงเนินนะครับ ลงเนินร้านกาแฟครับตรงนี้จะมีร้านกาแฟอยู่ซ้ายมือนะครับ ย้อนแสงครับ ย้อนแสงเดี๋ยวดูด้านหน้าครับย้อนแสงครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เนี่ยลงเนินยาวนะครับตรงนี้มีร้านกาแฟครับซ้ายมือนะครับ ก็นักปั่นชอบปั่นมากินกาแฟทางนี้นะครับ ชื่อร้านติ่มซำกมยี่สิบเก้านะครับร้านพี่ติ๋มเอ้ยพี่เบิ้มครับ บิ๋มครับบิ๋มกมยี่สิบห้าครับร้านกาแฟกมยี่สิบห้าครับวันนี้ร้านปิดนะครับ <laughs> นอนไปเลยครับ <laughs> โดบางงาครับโดบางงานะครับ ครับ เราปั่นเรื่อยๆครับ สบายๆครับวันนี้ วันอาทิตย์ครับเรียกว่าวันอาทิตย์ปั่นพาเพลินครับ ครับ แล้วก็ลงเนินนะครับ แล้วก็ไปขึ้นเนินหน้านะครับ แหมถ่ายภาพสวยมากครับแต่บังเอิญว่าผมถ่ายทอดสดอยู่นะครับ หมอบไปแล้วครับนอนหมอบไปแล้วโดบางงาแล้ว นะครับ พระอาทิตย์อยู่ข้างเรานะครับมันก็จะชัดแบบนี้ครับ ความเร็วสามสิบสามนะครับ ปั่นเรื่อยๆครับปั่นเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับปั่นด้วยกันไม่ทิ้งกันนะครับ สโลแกนนะครับ เดี๋ยวใครปั่นไม่ไหวไม่ต้องกลัวนะมีผมอยู่ครับผมไม่ดันหลังนะครับทันแน่นอนนะครับ เราใช้มอไซค์ดันหลังนะครับ วันนี้ขันเจ้าปัญหามากลับไปแล้วนะเพราะว่าวันนี้ขันมีงานนะครับ น้องกลับไปแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวข้างหน้าลงเนินยาวนะครับ พอลงเนินแล้วขึ้นเนินก็กมยี่สิบเก้านะครับ ไปดิ เข้าแถว ไอ <laughs> โดไอโด โดวังงาครับ ไอ หมาหมาหมาไล่ครับหมาไล่ ไอ้ดูน้ำเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็น เป็นลงเนินยาวครับยาวตลอดเลยครับตรงเนี้ย ลงเนินตรงนี้ใช้ความเร็วสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่าลงเนินนะครับ ถ่ายภาพสวยครับตรงเนี้ยเพราะมันเป็นโค้งซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ เห็นไหมครับดูครับเนี่ยให้ดูตามเนี่ยเลยครับ ทางเส้นนี้คือไปเขื่อนรัชประภานะครับพี่ๆถามเข้ามาทางเส้นนี้ไปเขื่อนรัชประภานะครับ เดี๋ยววันไหนปั่นไปเขื่อนรัชประภาผมจะแจ้งนะครับจะแจ้งเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เห็นไหมครับ แล้วมันเป็นถนนสี่เลนไม่ต้องกลัวนะครับปลอดภัยนะครับเส้นเนี้ย พอลงเนินแล้วก็จะขึ้นเนินนะครับ นะขึ้นเนินนะครับ ก็สวัสดีพี่ทิพย์นะครับทีมทุ่งสงนะครับ <laughs> ไม่ได้เจอพี่ทิพย์นานนะครับเดี๋ยวหมดโควิดนะครับพี่ทิพย์ <laughs> เดี๋ยวผมจะพา นักปั่นไปไปปั่นด้วยนะครับ วันนี้เราปั่นเส้น ไปกมยี่สิบเก้านะครับพี่ทิพย์ ปั่นช้าๆครับตั้งความเร็วที่สามสิบห้าครับวันนี้ พี่ทิพย์เนี่ยน้องอิ๋วก็มานะครับเนี่ย เนี่ยน้องอิ๋วครับพี่ทิพย์ น้องอิ๋วกับน้องเบิร์ดก็มานะ
โยมาครับ
ไอโดพี่ทิพย์ไม่ต้องไปดูมานะไอโดดูน้องอิ๋วพอนะครับไอโดมันเรื่องเยอะ
สวัสดีค่ะ กำลังใจเดิน
เห็นแล้ว ครับพี่ทิพย์ ขอบคุณพี่ทิพย์นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
ซ้ายจี
เลี้ยวซ้าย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 
ซ้าย
เราจะเลี้ยวเข้ากมยี่สิบเก้านะครับแทงน้ำใหญ่นี่ครับ เนี่ยเข้ากมยี่สิบเก้านะครับ ถ้าเพื่อนพี่มาปั่นก็คือสังเกตแทงน้ำใหญ่นะครับพอลงจากร้านกาแฟมานะครับกมยี่สิบห้าแล้วเลยขึ้นเนินมาจะเป็นกมยี่สิบเก้านะครับเข้าแทงน้ำใหญ่นะครับจะออกเคียนซาแล้วก็ถนนเส้นเซาเทิร์นนะครับ นะครับ เดี๋ยวข้างในเนี่ยมันไม่มีสัญญาณแล้วนะครับข้างในเนี่ยสัญญาณมันจะ drop นะครับเพราะว่ามันเป็นเนินเยอะนะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ การถ่ายทอดสดนะครับ การปั่นจักรยานขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ ปั่นวันอาทิตย์พาเพลินนะครับ เดี๋ยวพี่ไปดันเอง เดี๋ยวพี่ไปดันเองไปก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จบไลฟ์แล้วเดี๋ยวพี่จบไลฟ์แล้วพี่ไปดันให้ แป๊บเดียวก็ทันแล้วไม่ต้องกลัว แน่กมยี่สิบเก้านะครับ ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมขอจบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปดันน้องๆนักปั่นที่อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับในปั่นทุกที่ที่มีทางครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมไปดันเองพี่จบไลฟ์แล้ว